เรื่องของกรีนแลนด์นะคะ หลังจากที่ทรัมป์เนี่ยได้ประกาศหลายครั้งเลยนะคะ บอกว่าจะยึดกรีนแลนด์ให้ได้นะคะ เพราะว่ากรีนแลนด์เนี่ยมีความสำคัญต่อความมั่นคงแห่งชาติ โดยเมื่อวานค่ะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทรัมป์พูดถึงเรื่องนี้นะคะ ในการที่เขาหารือกับมาร์ค รุตเตอร์เลขาธิการนาโตที่ทำเนียบขาวนะคะ ทรัมป์ก็ได้ย้ำประเด็นนี้อีกครั้งประเด็นเรื่องของกรีนแลนด์อีกครั้งนะคะ โดยบอกว่าจำเป็นที่สหรัฐเนี่ยต้องควบคุมกรีนแลนด์ให้ได้นะคะ เพราะสำคัญต่อการเพิ่มความมั่นคงระหว่างประเทศ ซึ่งนี่ก็ทำให้นายกรัฐมนตรีมูเตเอเกเดนะคะของกรีนแลนด์ที่กำลังจะลงจากตำแหน่งเนี่ยต้องเรียกคุยนะคะผู้นำพรรคการเมืองต่างๆในกรีนแลนด์นะคะเพื่อที่จะร่วมกันยืนยันว่าจะไม่ยอมรับความพยายามนี้ของประธานาธิบดีทรัมป์ค่ะ โดยเราย้อนไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นในทำเนียบขาวเมื่อคืนที่ผ่านมาก่อนนะคะ มาร์ค รุตเตอร์เลขาธิการนาโต้เนี่ยเข้าพบกับทรัมป์นะคะ แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยก็แน่นอนเหมือนที่เราได้เห็นภาพทรัมป์พบกับผู้นำคนอื่นๆ ก็คือจะมีการตอบคำถามสื่อ ทีนี้เนี่ยก็มีนักข่าวคนหนึ่งถามทรัมป์ขึ้นมานะคะ ถึงความเป็นไปได้ในการผนวกกรีนแลนด์ ทรัมป์เนี่ยบอกค่ะว่าเขาคิดว่าการผนวกกรีนแลนด์เนี่ยจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็หันไปบอกกับเลขาธิการนาโต้บอกว่า เราเนี่ยต้องการกรีนแลนด์เพื่อเหตุผลด้านความมั่นคงระหว่างประเทศ ตอนนี้มีหลายฝ่ายที่สหรัฐจับตากำลังเคลื่อนไหวอยู่รอบชายฝั่งกรีนแลนด์ จึงต้องมีความระมัดระวัง แล้วก็อยากจะคุยเรื่องนี้กับเลขาธิการนาโต้ด้วย อย่างไรก็ดีนะคะ เลขานาโต้เนี่ยไม่ได้เอออไปด้วยนะคะ โดยบอกว่าเขาไม่ต้องการเข้าไปร่วมในดีเบตนี้นะคะ ว่ากรีนแลนด์เนี่ยควรจะเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐหรือไม่นะคะ แล้วก็บอกว่าไม่อยากลากนาโต้เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย แม้จะยอมรับว่าจีนและรัสเซียเนี่ยกำลังเพิ่มอิทธิพลในแถบอาร์กติกค่ะ รุตเตอร์บอกว่าบรรดา 7 ประเทศในแถบอาร์กติกที่ไม่รวมรัสเซียเนี่ยกำลังทำงานร่วมกันนะคะในประเด็นนี้อยู่ภายใต้การนำของสหรัฐ แล้วก็เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องทำให้ภูมิภาคอาร์กติกปลอดภัยไปฟังเสียงของทั้งคู่กันค่ะ
Greenland. What is your vision for the potential annexation of Greenland and getting them potentially
Yeah.
to
Well, I think it'll happen. And I'm just thinking, I didn't give it much thought before, but I'm sitting with a man that could be very instrumental. You know, Mark, we need that for international security, not just security, international. We have a lot of our favorite players, <laughs> cruising around the coast, and we have to be careful. And we'll be talking to you. It's a very appropriate, really a very appropriate question.
And there is an issue in the high north, so the Arctic.
Thank you very much.
So what you did, so when it comes to Greenland, yes or not joining the US, I would leave that outside for me, this discussion, <laughs> because I don't want to drag NATO in that. But when it comes to the high north and the Arctic, you are totally right. The Chinese are now using these routes. We know that the Russians are rearming. We know we have a lack of icebreakers. So the fact that the seven, outside Russia, there are seven Arctic countries working together on this under US leadership is very important to make sure that that region, that that part of the world stays safe. And And we know things are changing there, and we have to be there.
หลังจากที่เลขาธิการนาโต้ได้พูดไปนะคะทรัมป์ก็พูดต่อบอกยืนยันนะคะว่าเดนมาร์กเนี่ยไม่ยอมคุยเรื่องนี้ด้วยกับเขานะคะแล้วก็บอกว่าเขาอาจจะส่งทหารสหรัฐเข้าไปในกรีนแลนด์เพิ่มเพื่อขยายฐานทัพของสหรัฐที่นั่น แล้วก็บอกค่ะว่าสหรัฐเนี่ยจำเป็นต้องได้ควบคุมกรีนแลนด์จริงๆเพื่อเหตุผลด้านความมั่นคงแห่งชาติและนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมนาโต้ถึงต้องเข้ามาร่วม นอกจากนี้นะคะทรัมป์เนี่ยก็ยังพยายามปฏิเสธกรรมสิทธิ์ของเดนมาร์กเหนือกรีนแลนด์ด้วย หลังจากที่ทรัมป์ย้ำความตั้งใจอีกครั้งนะคะว่าสหรัฐเนี่ยจะผนวกกรีนแลนด์จะยึดกรีนแลนด์นะคะก็ทำให้มีความเคลื่อนไหวจากมูเตเอเกเดนายกรัฐมนตรีกรีนแลนด์นะคะที่กำลังจะลงจากตำแหน่งเร็วๆนี้เพราะว่า กรีนแลนด์เนี่ยก็คือเพิ่งจัดการเลือกตั้งไปนะคะแล้วพรรคของเขาเนี่ยไม่ได้ชัยชนะแต่ว่าก็ยังคงอยู่ในตำแหน่งผู้นำกรีนแลนด์อยู่ตอนนี้ระหว่างรอการฟอร์มรัฐบาลใหม่ โดยนายกรัฐมนตรีของกรีนแลนด์เนี่ยโพสต์ Facebook ค่ะบอกว่าเขาไม่เห็นด้วยกับความพยายามของประธานาธิบดีสหรัฐในการรุกรานกรีนแลนด์นะคะโดยเขาได้ตัดสินใจเรียกคุยผู้นำพรรคการเมืองต่างๆของกรีนแลนด์โดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อร่วมกันปฏิเสธความพยายามของทรัมป์ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เอเกเดบอกค่ะว่าเป็นอีกครั้งนะคะที่ทรัมป์ย้ำแนวคิดเรื่องของการผนวกกรีนแลนด์นะคะนี่เป็นสิ่งที่เขาไม่ยอมรับไม่ว่าจะในทางไหนแล้วก็บอกว่าพอแล้วนะคะกับพฤติกรรมไม่แสดงความเคารพกันของทรัมป์ ไม่เพียงแต่นายกที่กำลังจะลงจากตำแหน่งนะคะแต่ว่าเยนเฟเดริกนิลเซนผู้นำพรรคเดโมแครติกที่ชนะเลือกตั้งซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นว่าที่นายกคนใหม่ของกรีนแลนด์เนี่ยก็ออกมาปฏิเสธความพยายามของทรัมป์ในการผนวกกรีนแลนด์ด้วยนะคะโดยเขาบอกว่าชาวกรีนแลนด์เนี่ยไม่ได้ต้องการเป็นคนอเมริกันนะคะไม่ได้ต้องการเป็นชาวเดนมาร์กแต่ว่าอยากเป็นคนกรีนแลนด์อยากให้กรีนแลนด์เป็นเอกราชในอนาคตและชาวกรีนแลนด์เนี่ยต้องการสร้างประเทศของตัวเองด้วยตัวเองกำหนดอนาคตของตัวเองนะคะ ทั้งนี้นิลเซนค่ะเป็นผู้นำพรรคขวากลางนะคะมีจุดยืนที่หนุนเอกราชกรีนแลนด์จากเดนมาร์กแต่ว่าแนวทางที่เขาสนับสนุนเนี่ยเป็นแนวทางที่ค่อยเป็นค่อยไปนะคะต้องการให้การปกครองตนเองแล้วก็จัดการประเด็นภายในเนี่ยประสบความสำเร็จก่อนนะคะซึ่งในการเลือกตั้งเนี่ยมีพรรคการเมืองหลักๆ6ในบรรดาพรรคการเมืองหลัก6พรรคเนี่ยนะคะมี5พรรคด้วยกันที่สนับสนุนให้กรีนแลนด์เนี่ยเป็นเอกราชจากเดนมาร์กนะคะแต่ว่าระดับความเข้มข้นนะคะแตกต่างกันนะคะบางพรรคเนี่ยอาจจะมองว่าการเป็นเอกราชเนี่ยมันอาจจะต้องเกิดขึ้นโดยเร็วนะคะแต่บางพรรคก็มองว่าเป็นกระบวนการที่ค่อยเป็นค่อยไปได้นะคะจัดการปฏิรูปจัดการปัญหาภายในของตัวเองให้เสร็จก่อนนะคะซึ่งพรรคเดโมแครตเนี่ยนะคะก็ชนะไปด้วยคะแนน 29.9% ของการ การโหวตนะคะโดยประเด็นที่เขาหาเสียงหลักๆเนี่ยก็คือเรื่องของการ พัฒนาเรื่องปรับปรุงเรื่องระบบการศึกษาเรื่องค่าบ้านต่างๆนะคะส่วนเรื่องของการเป็นเอกราชเนี่ยนะคะก็ยังคงให้เป็นกระบวนการที่ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่ทรัมป์เนี่ยพูดถึงเรื่องความต้องการผนวกกรีนแลนด์จริงๆเนี่ยย้อนไปตั้งแต่ตอนเป็นประธานาธิบดีสมัยแรกนะคะในช่วงปี 2019 เนี่ยทรัมป์เนี่ยได้พูดถึงเรื่องนี้มาก่อนแล้วนะคะแล้วก็ประเด็นเรื่องที่ว่าสหรัฐอยากจะยึดกรีนแลนด์นะคะมันก็กลับมาถูกพูดถึงอีกครั้งนะคะก่อนที่เขาจะสาบานตนรับตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีสมัย 2 เมื่อช่วงเดือนมกราที่ผ่านมานะคะทรัมป์เนี่ยแน่นอนย้ำความตั้งใจหลายครั้งนะคะอย่างที่บอกไปแล้วก็พูดถึงการไม่ตัดวิธีการกดดันทางการทหารและเศรษฐกิจออกไปด้วยนะคะ ทีนี้คำถามมันก็กลับมาอยู่ที่ว่าแล้วทำไมทรัมป์ถึงสนใจกรีนแลนด์นะคะทำไมทรัมป์ถึงอยากได้กรีนแลนด์ก็มีหลายฝ่ายมองค่ะว่ามันมีปัจจัยหลักๆอยู่ด้วยกันเนี่ย2อย่างด้วยกันนะคะอย่างแรกเนี่ยคือเรื่องของที่ตั้งกรีนแลนด์นะคะซึ่งอยู่ในจุดที่เป็นยุทธศาสตร์สำคัญนะคะส่วนปัจจัยที่2เนี่ยเขามองถึงเรื่องประเด็นทรัพยากรทางธรรมชาติที่กรีนแลนด์มีอยู่ค่ะ โดยกรีนแลนด์เนี่ยนะคะเป็นต้องเรียกได้ว่าเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะตั้งอยู่ระหว่างทวีปอาร์กติกและมหาสมุทรอาร์กติก พื้นที่ของกรีนแลนด์เนี่ยกว้างใหญ่นะคะเกือบคิดเป็นเกือบ4เท่าของประเทศไทยแต่ว่ามีประชากรเนี่ยประมาณ 56,000 คนเท่านั้นนะคะแล้วก็80%ของดินแดนเนี่ยก็เป็นผืนแผ่นน้ำแข็งหนานะคะ สถานะของกรีนแลนด์เนี่ยคือเป็นเขตปกครองตนเองของเดนมาร์กรัฐบาลท้องถิ่นกรีนแลนด์เนี่ยมาจากการเลือกตั้งนะคะแล้วก็ดูแลเรื่องนโยบายภายในนะคะส่วนเดนมาร์กเนี่ยดูแลเรื่องกิจการระหว่างประเทศแล้วก็กิจการกลาโหมค่ะ การที่ประเทศรอบๆกรีนแลนด์เนี่ยนะคะก็คือมีสหรัฐมียุโรปมีรัสเซียนะคะกรีนแลนด์ตั้งอยู่ระหว่างประเทศเหล่านี้ก็ทำให้กรีนแลนด์เนี่ยมีความสำคัญทั้งในแง่เศรษฐกิจและกลาโหมนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เนี่ยที่มีประเด็นของโลกร้อนนะคะน้ำแข็งละลายเปิดทางให้มีการเดินเรือในแถบอาร์กติกมันง่ายขึ้นนะคะสถานะของกรีนแลนด์ก็ยิ่งน่าจับตาค่ะ สหรัฐเนี่ยเข้าไปตั้งฐานทัพในกรีนแลนด์นะคะย้อนไปตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2แล้วนะคะหลังจากที่นาซีเยอรมนีเนี่ยได้ยึดแผ่นดินใหญ่ของเดนมาร์ก ฐานทัพของสหรัฐบนเกาะกรีนแลนด์เนี่ยนะคะในช่วงสงครามโลกเนี่ยก็ถูกใช้เป็นจุดสนับสนุนเครื่องบินสหรัฐที่เดินทางไปยังยุโรปสนับสนุนปฏิบัติการสงครามทั่วผืนมหาสมุทรแอตแลนติกของฝ่ายสัมพันธมิตรที่นำโดยสหรัฐ แต่พอสงครามโลกจบลงนะคะสหรัฐเนี่ยก็ยังคงฐานทัพทหารเอาไว้ในกรีนแลนด์นะคะไม่ได้ถอนออกไปโดยฐานทัพอากาศของสหรัฐที่ตั้งอยู่ในกรีนแลนด์เนี่ยถือได้ว่าเป็นเส้นทางนะคะการยิงขีปนาวุธไปยังรัสเซียที่สั้นที่สุดด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยในวันที่หลังจบสงครามโลกครั้งที่2ความเป็นพันธมิตรระหว่างสหรัฐรัสเซียในช่วงสงครามมันจบลงนะคะแล้วก็กลายเป็นแยกขั้วแยกค่ายกันเนี่ยกรีนแลนด์ก็เป็นต้องเรียกได้ว่าเป็นจุดที่สำคัญนะคะต่อการป้องกันตนเองของสหรัฐ ขณะที่รายงานจาก Arctic Institute นะคะหน่วยงานคลังสมองในสหรัฐเนี่ยบอกว่าทั้งจีนแล้วก็รัสเซียเนี่ยก็ได้เสริมขีดความสามารถทางการทหารของตัวเองในแถบอาร์กติกในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ด้วย อันนี้เป็นประเด็นในเรื่องของที่ตั้งนะคะของกรีนแลนด์ที่มีความสำคัญอย่างไรส่วนอีกแง่หนึ่งในแง่ทรัพยากรนะคะในแง่ปัจจัยที่2กรีนแลนด์เนี่ยมีทั้งน้ำมันนะคะก๊าซธรรมชาติแล้วก็กลุ่มแร่หายากมากมายค่ะแล้วก็จำนวนมากนะคะแร่จำนวนมากเนี่ยยังไม่ได้ถูกสำรวจหรือถลุงมาใช้นะคะ โดย CBS News เนี่ยนะคะได้รายงานอ้างอิงรายงานฉบับหนึ่งนะคะในปี 2023 ที่ประเมินค่ะว่ากรีนแลนด์เนี่ยอาจมีแร่สำคัญนะคะมากถึง 31 ชนิดรวมถึงลิเธียมแล้วก็แกรไฟต์นะคะซึ่งจำเป็นต่อการผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ EV โดยตอนนี้นะคะประเทศที่ครองส่วนแบ่งการผลิตลิเธียมหลักๆของโลกนะคะก็ได้แก่ออสเตรเลียนะคะชิลีและจีนส่วนร้อยละ 65 ของแกรไฟต์ที่ผลิตทั้งหมดทั่วโลกตอนนี้เนี่ยมาจากจีนนะคะรายงานก็ระบุว่ากรีนแลนด์เนี่ยยังมีศักยภาพในการเป็นแหล่งแร่ rare earth ปริมาณมากซึ่งตอนนี้นะคะชาติที่สกัด rare earth ได้ร้อยละ 70 ของที่สกัดออกมาในโลกเนี่ยก็คือจีนดังนั้นนะคะเราก็จะได้เห็นว่าในแง่ของทรัพยากรเนี่ยอาจจะต้องบอกว่าไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่นะคะที่ทรัมป์สนใจกรีนแลนด์นะคะถ้าเรามองเรื่องดีลแร่ที่ทรัมป์พูดกับยูเครนเป็นประเด็นสำคัญนะคะของการที่จะ ตกลงดีลกับยูเครนเพื่อที่จะให้สหรัฐเนี่ยให้ความช่วยเหลือยูเครนต่อไปนะคะเขาไปโฟกัสเรื่องแร่ขณะเดียวกันเนี่ยกรีนแลนด์เองก็เป็นอีกที่หนึ่งที่มีทรัพยากรชนิดนี้มากด้วยเช่นกันนะคะก็อันนี้เป็น สิ่งที่สื่อนะคะแล้วก็นักวิเคราะห์หลายสำนักเนี่ยเขาก็มองว่ามันมีปัจจัยอยู่2อย่างด้วยกันที่ทำให้ทรัมป์เนี่ยหันมาสนใจกรีนแลนด์อย่างมากในช่วงนี้นะคะ แล้วก็นอกจากกรีนแลนด์แล้วเนี่ยอีกพื้นที่ที่เราได้ยินนะคะทรัมป์พูดถึงบ่อยๆนะคะว่าจะทวงคืนให้ได้นะคะแน่นอนก็คือคลองปานามานะคะทรัมป์พูดมาตั้งแต่ก่อนที่จะรับตำแหน่งแล้วนะคะโดยล่าสุดค่ะมีรายงานออกมานะคะว่ากระทรวงกลาโหมสหรัฐเนี่ยได้ขอให้กองทัพนะคะพิจารณาทางเลือกด้านการทหารเพื่อการปกป้องการเข้าถึงคลองปานามาค่ะ โดยสำนักข่าวรอยเตอร์สนะคะรายงานอ้างอิงแหล่งข่าวเจ้าหน้าที่รัฐบาลสหรัฐ2คนค่ะบอกว่าเอกสารแนวทางความมั่นคงแห่งชาติชั่วคราวของรัฐบาลสหรัฐชุดใหม่ ได้เรียกร้องให้กองทัพสหรัฐพิจารณาทางเลือกทางการทหารในการปกป้องการเข้าถึงคลองปานามา โดยหนึ่งในทางเลือกที่เป็นไปได้ที่ระบุเอาไว้ในเอกสารนะคะเขาพูดถึงเรื่องของการรับรองความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดระหว่างสหรัฐแล้วก็กองทัพปานามา โดยก่อนที่รอยเตอร์จะมีรายงานนี้ออกมานะคะก่อนหน้านี้ก็มีสื่อในสหรัฐหลายแห่งที่รายงานประเด็นนี้นะคะทั้ง CNN แล้วก็ NBC โดยมีการอ้างอิงเจ้าหน้าที่สหรัฐที่ไม่เผยชื่อเช่นกันนะคะแต่แหล่งข่าวเนี่ยระบุว่าแนวทางเรื่องที่สหรัฐจะบุกปานามายังคงเป็นไปไม่ได้ในเวลานี้นะคะ โดยหลังมีรายงานเรื่องนี้ออกมานะคะก็มีความเห็นจากรัฐบาลปานามาออกมาตอบโต้นะคะโดยรัฐมนตรีต่างประเทศปานามาเนี่ยระบุค่ะว่า เขาไม่มีอะไรจะพูดมากไปกว่าการยืนยันว่าปานามาเนี่ยยืนยันปกป้องดินแดนคลองแล้วก็อธิปไตยของตนเองนะคะแล้วก็อยากจะพูดให้ชัดเจนอีกครั้งว่าคลองปานามาเนี่ยเป็นของชาวปานามาแล้วก็จะเป็นแบบนั้นต่อไป ทั้งนี้นะคะที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ยินทรัมป์นะคะพูดซ้ำๆหลายครั้งนะคะว่าจะทวงคืนคลองปานามาโดยเขาอ้างเหตุผลว่าจีนเนี่ยกำลังควบคุมคลองแห่งนี้นะคะและอาจใช้เป็นเส้นทางในการบ่อนทำลายผลประโยชน์ของสหรัฐแต่ทรัมป์เนี่ยก็ไม่ได้มีหลักฐานมายืนยันนะคะแล้วก็ไม่ได้บอกว่าจะทวงคืนคลองปานามาด้วยวิธีไหน คลองปานามาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเส้นทางเดินเรือที่สำคัญนะคะในการเชื่อมมหาสมุทรแอตแลนติกแล้วก็แปซิฟิกทำให้เรือเนี่ยไม่ต้องอ้อมไปถึงปลายสุดของทวีปอเมริกาใต้นะคะซึ่งก็เป็นการช่วยร่นระยะเวลาการเดินเรืออย่างมหาศาล โดยคลองนี้เนี่ยนะคะก็มีระยะทางเพียงแค่ 82 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะตัดผ่านกลางประเทศปานามา สหรัฐเนี่ยเป็น ลูกค้ารายใหญ่นะคะที่ใช้คลองนี้ส่วนจีนเนี่ยเป็นลูกค้ารายใหญ่เบอร์ 2 ค่ะ แต่ว่าถ้าถามนะคะว่าคลองปานามาเป็นของใครนะคะ คลองปานามาเป็นของรัฐบาลปานามานะคะรัฐบาลปานามาเป็นเจ้าของคลองนี้แล้วก็ควบคุมการดำเนินการผ่านหน่วยงานคลองปานามาแต่ว่าย้อนกลับไปนะคะในทศวรรษที่ 20 เนี่ยสหรัฐควบคุมพื้นที่คลองปานามาโดยเริ่มการสร้างนะคะในปี 1904 หลังสหรัฐช่วยปานามาเป็นเอกราชจากโคลัมเบียแล้วก็เปิดใช้งานคลองนี้ในปี 1914 แม้ว่านี่จะเป็นเส้นทางที่ปฏิวัติการเดินเรือสินค้านะคะแต่การที่สหรัฐควบคุมพื้นที่คลองปานามาในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็ไปสร้างความตึงเครียดระหว่างคนท้องถิ่นกับผู้มาเยือนชาวอเมริกันนะคะจนกระทั่งปี 1977 ประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์ผู้นำสหรัฐในตอนนั้นเนี่ยก็ได้ลงนามในสนธิสัญญากับผู้นำปานามาเพื่อถอนการควบคุมของสหรัฐออกมานะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการบริหารพื้นที่คลองปานามาร่วมกันอยู่พักหนึ่งนะคะก่อนที่ปานามาเนี่ยจะควบเข้าดูแลเข้าควบคุมคลองแห่งนี้แล้วก็บริหารการเดินเรือผ่านทางอย่างสมบูรณ์ในปี 1999 ดังนั้นนะคะอย่างที่เราเล่ามาว่าถ้าคลองปานามาเป็นของปานามาหากว่ามีการใช้กำลังยึดเพื่อยึดครองคลองนี้นะคะโดยมหาอำนาจจากต่างชาติเนี่ยมันก็จะนับว่าเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศเช่นกันนะคะ ทั้งนี้ค่ะทรัมป์เนี่ยอย่างที่เราบอกไปบอกว่าจะทวงคืนคลองปานามานะคะพูดหลายครั้งโดยอ้างอย่างไม่มีหลักฐานว่าจีนเข้ามาควบคุมคลองนี้นะคะซึ่งทั้งปานามาและจีนเนี่ยก็ออกมาปฏิเสธนะคะปฏิเสธคำกล่าวอ้างของทรัมป์อย่างไรก็ตามค่ะนับตั้งแต่ที่ทรัมป์เริ่มกดดันหนักนะคะปานามาเนี่ยก็ยอมถอยให้หลายอย่างนะคะซึ่งนั่นรวมถึงการที่ปานามาเนี่ยกดดันให้บริษัทฮ่องกงที่บริหารท่าเรือ2แห่งในคลองปานามาให้ถอนตัวออกไปนะคะแล้วก็ยอมขายท่าเรือให้บริษัทลงทุนของสหรัฐ นอกจากนี้ค่ะรัฐบาลปานามาเนี่ยก็ยังได้ยื่นถอนตัวอย่างเป็นทางการออกจากข้อริเริ่มด้านความเชื่อมโยงโครงสร้างพื้นฐานของจีนนะคะนั่นก็คือโครงการ Belt and Road นะคะ ก็เป็นความเคลื่อนไหวอีกด้านหนึ่งนะคะของสหรัฐนะคะนอกเหนือไปจากเรื่องในยุโรปนะคะที่เข้าไปเป็นตัวกลางในการที่จะทำให้สงครามระหว่างยูเครนแล้วก็รัสเซียเนี่ยจบลงนะคะอีกด้านหนึ่งในอเมริกาเองเนี่ยสหรัฐเองก็มีประเด็นเกี่ยวกับ เรื่องของประเด็นคลองปานามาด้วยเช่นกันนะคะ